เคยเป็นกันไหมครับว่าขับรถไปเรื่อยๆแล้วไฟเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมา รีบหาปั๊มน้ำมันแทบไม่ทัน บางคนนะครับอาจคิดว่าขอวิ่งต่ออีกสักหน่อย หรือเดี๋ยวไปเติมที่ปั๊มประจำ แต่รู้ไหมครับว่าการปล่อยให้น้ำมันลดลงจนไฟเตือนโชว์เป็นประจำนั้น อาจส่งผลเสียต่อรถของคุณมากกว่าที่คิดนะครับ วันนี้นะครับจะมาดูกันว่าทำไมถึงควรเติมน้ำมันก่อนที่ไฟเตือนจะโชว์นะครับ และผลเสียของการใช้น้ำมันเหลือน้อยจนเกินไปนั้นมีอะไรบ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าไฟเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานอย่างไร โดยปกติแล้วนะครับ ไฟเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หรือที่เราเรียกว่าไฟน้ำมันหมด จะติดขึ้นมานะครับ เมื่อระดับน้ำมันในถังลดลงเหลือประมาณ 10-15% ของความจุถังน้ำมันนะครับ ซึ่งหมายความว่าคุณยังพอมีน้ำมันเหลือสำหรับการขับขี่ต่อไปได้อีกประมาณ 50-100 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถนะครับ และลักษณะการขับขี่ แต่แม้ว่าคุณยังพอขับต่อไปได้นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าควรปล่อยไว้ให้เป็นแบบนั้น เหตุผลแรกเลยนะครับ ที่ไม่ควรปล่อยให้ไฟเตือนโชว์กันบ่อยๆ ก็คือ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอาจเสียหายได้นะครับ ในรถยนต์สมัยใหม่นะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหรือ fuel pump นะครับทำหน้าที่ส่งน้ำมันจากถังไปยังเครื่องยนต์ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับจะถูกแช่อยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงภายในถังนะครับ ซึ่งจะช่วยหล่อลื่นและระบายความร้อนให้กับปั๊ม ดังนั้นนะครับ หากน้ำมันในถังเหลือน้อยเกินไป หรือแห้งเป็นประจำ ปั๊มอาจร้อนเกินไป และเสี่ยงต่อการเสียหายได้นะครับ และถ้าปั๊มน้ำมันนี้นะครับพัง ค่าเปลี่ยนอาจสูงถึงหลักพัน หรือหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับ เหตุผลที่2นะครับก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อย อาจทำให้เครื่องยนต์สะดุดหรือดับนะครับ เมื่อระดับน้ำมันนะครับในถังลดลงต่ำมากๆ รถอาจดูดอากาศเข้าไปในระบบเชื้อเพลิง แทนที่น้ำมันนะครับ ซึ่งอาจทำให้แรงดันน้ำมันไม่คงที่ ส่งผลให้เครื่องยนต์เดินไม่เรียบหรือดับกลางทางได้นะครับ โดยเฉพาะในรถยนต์ที่ใช้ระบบฉีดน้ำมันแบบแรงดันสูงครับ เหตุผลที่3นะครับ การปล่อยให้น้ำมันเหลือน้อยทำให้เกิดสิ่งสกปรกสะสมในระบบน้ำมันนะครับ เมื่อใช้น้ำมันไปนานๆนะครับ สิ่งสกปรก ตะกอน หรือคราบสกปรกต่างๆ อาจสะสมอยู่ที่ก้นถังน้ำมันนะครับ ซึ่งปกติแล้วไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะน้ำมันที่อยู่สูงกว่าตะกอนจะถูกดูดขึ้นไปใช้งานก่อน แต่ถ้าคุณปล่อยให้น้ำมันเหลือน้อยมากๆนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ อาจดูดเอาตะกอนเหล่านี้เข้าไปในระบบเชื้อเพลิง ซึ่งอาจทำให้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงอุดตัน หัวฉีดเสียหาย หรือเครื่องยนต์เดินผิดปกติได้ครับ เหตุผลที่4นะครับ น้ำมันที่เหลือน้อยอาจทำให้มาตราวัดน้ำมันไม่แม่นยำ มาตราวัดระดับน้ำมันในรถยนต์นะครับทำงานโดยใช้ลูกลอยในถังน้ำมัน ซึ่งถ้าคุณปล่อยให้น้ำมันเหลือน้อยเป็นประจำ อาจทำให้เซ็นเซอร์ทำงานผิดปกติ หรือมาตราวัดน้ำมันคลาดเคลื่อนได้นะครับทำให้บางครั้งนะครับ คุณอาจคิดว่ายังมีน้ำมันพอใช้ แต่จริงๆแล้วนะครับ อาจเหลือน้อยจน รถอาจดับกลางทางได้ครับ สุดท้ายนะครับ น้ำมันเหลือน้อยทำให้คุณเสี่ยงต่อสถานการณ์ฉุกเฉินครับ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณกำลังขับรถอยู่บนถนนเปลี่ยวๆนะครับ หรือในช่วงเวลาที่หาปั๊มน้ำมันไม่ได้นะครับ เช่น ขับรถทางไกลตอนกลางคืนและน้ำมันหมดกลางทาง นอกจากลำบากแล้วนะครับ ยังอาจเป็นอันตรายได้ถ้าหากจอดรถในที่เปลี่ยว หรือบนถนนที่มีรถวิ่งเร็วครับ แล้วเราควรเติมน้ำมันเมื่อไหร่ดีที่สุดนะครับ ควรเติมน้ำมันเมื่อระดับน้ำมันเหลืออยู่ประมาณ1ใน4ของถังนะครับ หรือประมาณ 25% เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่กล่าวมานะครับ นอกจากจะช่วยยืดอายุปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ ยังช่วยให้ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงจากการขับขี่น้ำมันหมดกลางทางได้ครับ สรุปแล้วนะครับ การเติมน้ำมันก่อนที่ไฟเตือนจะโชว์ดีกว่ายังไง ยืดอายุปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ป้องกันปั๊มร้อนเกินไป ลดความเสี่ยงที่เครื่องยนต์จะสะดุดหรือดับ ป้องกันการดูดตะกอนเข้าไปในระบบน้ำมันทำให้มาตราวัดน้ำมันแม่นยำขึ้น ลดความเสี่ยงจากการติดอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณควรเติมน้ำมันก่อนที่ไฟจะเตือนโชว์นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถยนต์แบบนี้ได้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ